ฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่วงเทพธิดาบาร์บี้ดูไพ่เสียจากบาร์บี้นะคะ วันนี้จะมาเป็นคลิป Random Reading นะคะ หัวข้อคลิปนะคะ คือหัวข้อที่ว่า อันนี้คือไม่ได้คิดเลย เปิดคลิปมาก็แบบ เอาเลยนะคะ เริ่มเลยเนาะ วันนี้เอาเป็นหัวข้ออะไรดี เอาเป็นหัวข้อว่า เขา มีมาส่องเราหรือว่ามีคิดถึงเราบ้างไหมอะไรประมาณนี้นะคะอันนี้คือเริ่มต้นคลิปเนาะแต่ว่าถ้าหลังจากนี้เนี่ย คลิปมันจะออกมาเป็นยังไงก็อาจจะเป็นหน้าคลิปอีกทีหนึ่งนะคะเพราะแรนดอมของเรามันก็จะเริ่มจาก หัวข้อที่พี่ตั้งมานะคะ แล้วก็ข้างในจะเป็นยังไง เดี๋ยวเรามาว่ากันเนาะ การครั้งนี้เป็นการอ่านแบบ general reading หรือการอ่านทั่วไปค่ะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างเรื่องราวสลับกันบ้างนะคะ อย่าเพิ่งไปตัดสินใจว่าเป็นดวงของเต็ง100%ใครที่อยากปรึกษาแอดไลน์มาเนาะอ่ะ มาค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ แป๊บนึงนะบาบี้กำลังหา น้ำมันเสน่ห์มันหายไปไหนเนาะ อ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันนะคะ เขาคิดถึงเราหรือว่าของเราบ้างไหมส่องเราแล้วรู้สึกยังไงเนาะ ใครที่อยากปรึกษานะคะ แอดไลน์มาได้เลยนะ มีแบบอัดคลิปโทรคุยแล้วก็พิมพ์ถามตอบนะคะ ส่วนใครที่สนใจน้ำมันเสน่ห์นะคะ เป็นน้ำมันเสน่ห์ของบี้เองก็จะมีบทสวดเกี่ยวกับเรื่อง เขาคิดถึงเราแฟนเก่ากลับมาหรือว่าเกี่ยวกับเรื่องงาน เกี่ยวกับเรื่องของ เมตตามหานิยมนะคะ ก็ได้เนาะ มาเขาคิดถึงเราไหม มาส่องเราบ้างไหม Oh my god โอเค10 ดาบ บี้ว่า คนที่คุณถามถึงอะค่ะ บางคนอาจจะ มันเป็นสตอรี่เดิมๆเนาะเหมือนที่เราแบบ ดูกันนะคะ เราดูกันทุกวันนี่คือมันออกแบบเดิมๆตลอดเลยนะคะ คนที่คุณถามถึงเนี่ยเป็นคนที่อาจจะมีเจ้าของแล้วหรือเปล่านะคะ อาจจะเป็นคนที่แต่งงานแล้วนะคะ มีแฟนอยู่แล้วนะ คุณมาถามถึงคนที่เขาไม่ได้โสดอะ หรือบางที คุณไม่แน่ใจว่าเขาโสดจริงๆหรือเปล่า แต่เอาจริงๆ คือ บี้จะบอกว่าบี้เคยโดนนะคะ หมายถึงเคยโดนหลอกเนาะ โดนหลอกแล้วโดนหลอกอีก คือพฤติกรรมของคนที่แบบคบซ้อนอะ แล้วแบบมีแฟนอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยใช่ป่ะ แล้วทีนี้แบบ คือมันจะดูง่ายเลยอะมันจะดูง่ายดูรู้เลย ตอนแรกจากที่เราแบบไม่เคยมีประสบการณ์อะไรเงี้ย ตอนนี้คือเราเริ่มรู้แล้วว่าเนี่ยมันมาในแนวนี้นะอะไรเงี้ย แล้วคือสุดท้ายแล้วมันคือเรื่องจริงด้วย แล้วประเด็นคือจะบอกว่า คุณเองอะถ้าสมมติว่าคุณแบบไม่ได้ คิดว่าแบบ คุณไม่ได้คิดว่าแบบ เรื่องของแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ คุณไม่ได้คิดถึงแบบ เขาเรียกว่าอะไรวะ คุณอาจจะไม่ได้รู้ไม่ได้รู้ความจริงว่าเขามีเจ้าของไหม เพราะว่าบางครั้งอ่ะ คนที่เข้ามาเขาก็หลอกเราใช่ป่ะ แล้วเราก็แบบไม่ได้มีหลักฐานที่ชัดเจนอะไรเงี้ย คือบี้ไม่ได้แบบ ขายของนะ แต่คุณมาดูดวงได้นะ คือบางคนน่ะ คิดไว้อยู่แล้ว แต่คือไม่มั่นใจไง แล้วพอมาดูดวงอ่ะ ก็จะแบบชัดเจนเลย เพราะว่าอย่างที่บี้บอกไปว่า ช่องของเราเนี่ยมันจะเป็นเน้นนะคะ ในเรื่องของรักสามเศร้านะคะ ในเรื่องของแฟนเก่านะคะ ก็เลยทำให้แบบ นั่นแหละ ก็เลยทำให้ เขาเรียกว่าอะไรนะ จับได้หลายเคสเหมือนกันนะคะ คนที่เข้ามาดูเราอะจับได้หลายเคสเลยว่าแบบ เรื่องของ รักสามเศร้านะคะ แล้วทีเนี้ย คือพี่มองว่าความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาเนี่ยมันมีอุปสรรคกันมาก แล้วก็อาจจะมีโอกาสที่จบกันไปแล้วนะ เหมือนมีการทะเลาะกันนะคะ มีการเดินหันหลังจากกันไปด้วยนะ เพราะว่าอาจจะเป็นในเรื่องของแบบจับได้นั่นนี่นู่นในเรื่องของ Empress อะ Empress ก็คือบุคคลที่สามนะคะ ถามว่าเขาคิดถึงไหมหรอ เขายังรักเราอยู่นะ เขายังรักอยู่เลย พลังงานเป็น The Lover นะคะ ยังรักยังคิดถึงอยู่เสมอมานะ ไม่เปลี่ยนแปลง แต่ว่า เหมือนเขาทำอะไรมากไม่ได้ค่ะ ในความสัมพันธ์นี้ไพ่10ดาบขึ้นมานะ บี้ว่าเหมือนเขาอาจจะตัดสินใจที่จะเดินออกไปด้วยซ้ำอะค่ะ นะคือพลังงานของคุณกับเขาเนี่ยน่าจะมีอุปสรรคกันในเรื่องของการติดต่อกันนะคะไม่ค่อยได้ติดต่อกันเท่าไหร่ แล้วก็ บี้ไม่เห็นในเรื่องของการส่องนะเดี๋ยวไปดูขยี้อีกทีหนึ่งว่าเขาส่องไหมแต่เท่าที่เห็นก็คือรู้อย่างเดียวเลยว่ามันเป็นเรื่องของรักสามเศร้ามันเป็นเรื่องของคนที่มีแฟนอยู่แล้วอะค่ะแล้วก็ มันเป็นเรื่องของ เขาที่ยังรักเราอยู่นะคะยังรักเราอยู่อันนี้มันขึ้นชัดเจนมากเดี๋ยวมาดูว่าเขาส่องเราไหมอะ ห้าถ้วยนะคะเขาคิดถึงโอเคอันนี้ชัดเจนมากเลยอะ เขาคิดถึงเรานะ เขาคนนั้นอะยังคิดถึงเราอยู่นะแล้วก็ยังลืมไม่ได้ด้วย แล้วก็เสียดายด้วย The Hermit เขาเสียดายที่เขาอ่ะมีแฟนแล้วหรือเสียดายหรือเรื่องราวมันสลับกันก็ได้นะคะอาจจะฝ่ายของคุณเองที่เข้ามาดูเนี่ยแหละคือมีเจ้าของหรือมีแฟนอยู่แล้ว เขาเสียดายเรานะคะถามว่าเขามาส่องไหมหรอ บาร์บี้ว่าเขา มีมาส่องบ้างแต่ไม่ได้บ่อยครั้งนะคะคือจะบอกว่าเขาคิดถึงแล้วคือต่อให้เขามาส่องหรือไม่ส่องอ่ะบี้รู้สึกว่าช่วงเวลาที่เขาอยู่คนเดียวเวลาที่เขาไม่ได้ทำงานหรือว่าเวลาที่เขากลับบ้านอยู่คนเดียวอะไรเงี้ยเขาจะมีความนึกถึงคุณและถามว่านึกถึงคุณแล้วเป็นยังไงบ้างคือเขาจะมีความรู้สึกเสียดายนะคะเสียดายว่าแบบไม่น่าเลยหรือว่าเสียดายที่ไม่ได้จุดๆๆนะคะ นะขึ้นไพ่ The Devil นะคะบี้ว่าเขาค่อนข้างที่จะแกะคุณออกจากหัวค่อนข้างยากมากๆเลยด้วยนะ ก็มีการเฝ้ามองเฝ้าส่องบ้างนะคะแต่ว่าส่วนมากเนี่ยคนคนนี้เขาจะรับรู้เรื่องราวคุณอะจากเพื่อนของคุณนะคะจากเพื่อนจากคนที่คุณรู้จักหรือจากเพื่อนของเขาถ้าเกิดว่าตัวคุณเองกับเขาเนี่ยมีการแบบเป็นเพื่อนร่วมงานด้วยกันทำงานที่เดียวกันหรือ มีอะไรโยงกันเนี่ยค่ะมีโอกาสที่เขากับคุณเขาไปสืบเรื่องราว เนี่ยต่างๆนะคะ จากคนรอบข้างของคุณนะคะไปสืบว่าคุณทำอะไรอยู่ที่ไหนเป็นยังไงบ้างสบายดีหรือเปล่าอะไรประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะคะว่า เขาคิดถึงเราไหม สามดาบ ความคิดถึงของเขาอะค่ะ มันเป็นความคิดถึงที่ เจ็บปวด เขาพยายามที่จะ ไม่คิดถึงคุณนะ แต่ถามว่าคิดถึงไหม มันเป็นความคิดถึงแบบ Queen of Cup อะค่ะ กับ Queen ถือเหรียญ มันเป็นความแบบไม่ได้คิดถึง แต่มันนึกถึงอยู่ตลอดเวลาเลย นะคะ ไม่ได้ตั้งใจว่าเออเนี่ยฉันจะคิดถึงนะ แล้วก็บี้รู้สึกว่าเขาพยายามที่จะปฏิเสธความรู้สึกของตัวเองด้วยในเรื่องของคุณนะ เขาพยายามที่จะปฏิเสธแบบพยายามที่จะบอกกับตัวเองว่าเออเนี่ยดีแล้วแหละเรื่องของเรามันจบลงไปแล้ว แต่ว่าความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขามันเป็น Two of Cup อะมันเป็นความสัมพันธ์ของ soulmate ความสัมพันธ์ที่ ดีหมายถึงว่าที่ผ่านมานะบี้รู้สึกว่าคุณเองอะค่อนข้างดีกับเขามาก คือไม่ได้แบบทำอะไรผิดเลย ตัวเขาเองต่างหากที่เป็นคนผิด เป็นฝ่ายคบซ้อนนะคะ เป็นฝ่ายที่ทำให้ความสัมพันธ์นี้มันจบ เพราะว่าตัวเขาเองเนี่ยเหมือนแบบไม่ได้คบกับคุณแค่คนเดียวก็คือเหมือนคบซ้อนกับอีกคนหนึ่งด้วย มันก็เลยทำให้ความสัมพันธ์มันมีปัญหานะคะ เหมือนตัวสร้างเรื่องอะเอาง่าย นะคะทำให้ความสัมพันธ์นี้มันมีประเด็นมีปัญหากันทั้งที่แบบตัวคุณเองอะก็ไม่ได้ทำอะไรผิดนะบี้รู้สึกว่าคุณไม่ได้เป็นฝ่ายที่ทำอะไรผิด แต่ว่าเป็นตัวเขาเองเนี่ยที่ไม่รู้จักพอ มันเลยทำให้ตัวเขาเนี่ยรู้สึก hurt นะ เสียใจกับเรื่องที่มันเกิดขึ้นมานะคะ ประมาณนี้แล้วก็คือชัดเจนเลยอะว่าเขาอะลืมคุณไม่ได้ แต่ถามว่าเขาคิดถึงไหมมี่ว่าเขาพยายามลืมนะ แต่ว่าด้วยความที่คุณก็ไม่ได้ทำอะไรผิดอะคุณก็ไม่เคยมีความทรงจำที่แย่อะไรเงี้ย มันคือเหมือนตัวบี้เองเหมือนกัน ถ้าสมมติว่าบี้จะลืมใครสักคนหนึ่งอะถ้าเขาคนนั้นอะคือทำไม่ดีกับเราอะคือเราแบบไม่ต้องใช้ความพยายามเลยนะในการลืมเขาอะก็คือแบบเราลืมได้เลยทันที แต่สมมติว่าเขาแบบดีกับเราที่ผ่านมาคือเขาแบบไม่เคยทำร้ายจิตใจเราเลย เขาดีกับเราทุกอย่าง คือถ้าเราจะไปลืมเขาเนี่ยมันจะค่อนข้างใช้เวลานะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ และเขาจะ take action หรือจะทำอะไรไหมกับความสัมพันธ์นี้ The Fool ไม่นะคะ เขาไม่ได้ตัดสินใจที่จะทำอะไร เพราะว่าคือความสัมพันธ์เนี้ยมันเป็นชัดเจนเลยว่าคนคนนี้เขามีแฟนหรือว่ามีครอบครัวอยู่แล้ว ก็คือเขาไม่สามารถที่จะทำอะไรได้ในความสัมพันธ์นี้เนาะ แล้วเขาค่อนข้างกลัวการแบบ กลัวการมีปัญหาด้วยนะคะ The Lover เขาไม่อะค่ะบี้ว่าเขาเลือกความถูกต้องหรือว่าเลือกครอบครัวของเขา คือเขาอะทำอะไรไม่ได้จริงๆในความสัมพันธ์เนี้ย เขาได้แต่นิ่งนะคะ สิ่งที่เขา take action ก็คือเขา กับคุณเนี่ยน่าจะต่างคนต่างเดินคนละเส้นทางแล้วบี้รู้สึกนะ แต่คือความคิดถึงความผูกพันความที่มันแบบ มีใจให้เนี่ยมันยังอยู่แบบอยู่ครบอยู่ทุกวัน แล้วบี้ก็รู้สึกว่าตัวเขาเองเนี่ยน่าจะคิดถึงคุณอยู่ทุกวันเลยนะ ใช่ทุกคนคือ ก็อย่างที่บี้บอกไปนะคะ ไม่รู้ว่าเรื่องมันจะตรงกับใครหรือเปล่า แต่ว่าบี้รู้สึกว่าตัวคุณกับเขาเนี่ยต่างฝ่ายต่างนิ่ง ไม่ได้มีการ take action ไม่ได้มีการคุยอะไรกันแล้วนะคะ เหมือนต่างฝ่ายต่างอยู่อะไรประมาณเนี้ย แต่คือเท่าที่เห็นพลังงานนะบี้ก็รู้สึกว่าเขาเนี่ยยังคิดถึงคุณอยู่ตลอด แล้วก็ความรักหรือความรู้สึกอะไรที่เขาเคยมีให้กับคุณเนี่ยมันก็ยังคงอยู่ตรงนั้นนะคะ ประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาดูแบบชัดเจนไปเลยเนอะว่า แบบเขาเวลาเขาส่องคุณเขารู้สึกยังไง รู้สึกเครียดค่ะ รู้สึก สับสนในตัวเอง รู้สึกเหมือนแบบ รู้สึกว่าคุณน่ะแบบสามารถที่จะโสดแล้วก็มีความสุขได้ด้วยตัวคุณเองด้วย แล้วก็ มันเหมือนกับว่าตัวคุณเองเนี่ยค่อนข้างมีชีวิตที่ดีนะ โดยที่ไม่มีเขาอะไรเงี้ย คุณสามารถที่จะเป็นเก้าเหรียญได้อะค่ะ เก้าเหรียญคือคนที่ มีความสุขได้ด้วยตัวเองอะไรอย่างเงี้ย นึกถึงเพลงนาทีที่ไม่มีฉันมันดีหรือเปล่า ชื่อเพลงว่าอะไรวะ เพลงของพี่ต้นนะ ชื่อเพลงอะไรนะ เหมือนคนขี้อิจฉาเลยอะเขาอิจฉาคุณนะ แบบนึงนะ ขอดูเพลงของพี่ต้นก่อนนะที่ ไม่มีฉันมันดีหรือเปล่า ชื่อเพลงว่านาทีที่ไม่มีฉันของพี่ต้นวันธงชัย เหมือนเขารู้สึกว่า พอหลังจากที่คุณเลิกกับเขาไปเนี่ย คือ เขาเองต่างหากที่เฮิร์ตอะ ถึงแม้ว่าการแสดงออกภายนอกอะเขาจะดูเหมือนไม่แคร์คุณเลย เขาจะดูเหมือนแบบไม่ได้แบบ heartless คือไม่ได้มีหัวใจไม่ได้สนใจเลยว่าคุณจะรู้สึกยังไงอะไรเงี้ยเขาดูเหมือนเย็นชาเหมือนแบบ อยู่ในที่ของเขา เขาดูเหมือนแบบมีความสุขดีสิ่งที่เขาแสดงออกภายนอกอะไรเงี้ยเขาดูเป็นคนที่แบบ happy ดีดาดูเป็นคนที่ไม่ได้คิดอะไรเลยอะไรเงี้ย อันนี้คือสิ่งที่เขาแสดงออกแต่แท้จริงแล้วอะมี่มีความรู้สึกว่าตัวเขาเองอะค่อนข้างที่จะเครียดนะคะ แล้วก็คิดถึงไม่สามารถเอาคุณออกจากหัวได้ด้วยความที่หนึ่งคือทำผิดต่อคุณเอาไว้สองคือคุณไม่ได้ทำอะไรผิดอะแล้วเขาเองก็อาจจะมีความรู้สึกว่าเนี่ย ทำไมชีวิตของคุณดูมีความสุขจังเลย แล้วก็ดูแบบ happy จังเลยหลังจากที่ไม่มีเขาอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็คุณดูสดใส คุณดูร่าเริง คุณดูมี ทุกอย่างอะที่มันดีไปหมดอะนะคะ อาจจะไม่ได้ มีแฟนเป็นตัวเป็นตนเหมือนตอนที่คบกับเขาอะไรเงี้ย แต่ว่าคุณก็ดูมีความสุขได้นะคะ และที่สำคัญที่สุดเนี่ยมีคนเนี่ยเข้ามาแบบขายขนมจีบคุณเยอะมาก มีคนเข้ามาสนใจคุณเยอะมาก แล้วคุณเป็นเหมือนแบบ พระอาทิตย์ คุณเป็นแบบเหมือนแสงสว่างที่เหมือนจุดสปอตไลท์อะค่ะ น่าจะมีชื่อเสียง แล้วก็มีคนเข้าหาเยอะ เขาดูว่าคุณอะดูแบบ ดูน่าเข้าหาค่ะ ดูมีเสน่ห์แล้วก็ใครๆก็น่าจะแบบเข้าหาคุณเยอะอยู่พอสมควรเลยหลังจากที่ไม่มีเขา มันก็เลยทำให้ตัวเขาเนี่ยรู้สึกเหมือนแบบ มันหงุดหงิดอะค่ะ มันอิจฉานะ คืออารมณ์เหมือนประมาณว่าเราไปดูชีวิตแฟนเก่าแล้วเห็นแฟนเก่าแบบ ดูมีความสุขจังเลยอะไรเงี้ย เราก็มีความรู้สึกว่าแบบเฮ้ยทำไมเขาถึงมีความสุข ในขณะที่แบบไม่มีเราอะไรเงี้ย คือเขาต้องเศร้าสิอะไรเงี้ย มันก็มีความโรคจิตอะไรอยู่ตรงนั้นอะประมาณเนี้ย อ่ะเดี๋ยวเรามาดูลัคนาราศีนะคะ ลัคนาราศีอะไรที่มีเกณฑ์ต่อชาวกองนี้ มีลัคนาราศีมีน ลัคนาราศีมิถุน พฤษภนะคะ แล้วก็ราศีกุมนะคะ กุมมีนพฤษภมิถุน มาดู เขาเรียกว่าอะไรนะ The Romantic Angel นะคะ นางฟ้ามีอะไรอยากจะบอก Make the effort Financial playfulness let your friends help you calling out your soulmate stay optimistic about your love life ตอนเนี้ยนะคะสำหรับคนที่เข้ามาดูเนาะ ตอนนี้คือมันทำอะไรไม่ได้จริงๆ นอกจากที่จะไปโฟกัสในเรื่องของชีวิตของคุณ การงาน การเงิน การประสบความสำเร็จนะคะ ไพ่ยังบอกให้คุณเป็น fullness อยู่ playfulness อยู่เลย ก็คือแบบ อย่าเพิ่งไปจริงจังนะคะ ในเรื่องของความสัมพันธ์หรืออะไรที่มันยังไม่มาถึงอะนะคะ สิ่งที่คุณร้องขอต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์เอาไว้อะหมายถึงขอคู่อะไรอย่างเงี้ย คือถึงแม้ว่ามันอาจจะยังไม่ได้แบบมาง่ายๆอะนะคะ make the effort เนี่ยมันหมายถึงว่ามันต้องมีอุปสรรค หรือว่ามันต้องใช้ความพยายามอะค่ะในการที่จะมา คือไม่ได้แบบนอนลอยมาอะไรเงี้ยคู่ของคุณอะไรเงี้ย มันจะต้องมีการพยายามอีกเยอะ แล้วก็มีอุปสรรคอีกมาก ก็จริง แต่ว่าขอให้คุณอะมองโลกในแง่ดีเอาไว้ว่าคือ สักวันหนึ่งถึงแม้ว่าวันนี้อาจจะไม่ใช่วันของคุณอะแต่วันหนึ่งอะมันจะมีคนที่เป็นคู่ของคุณแน่ๆ แล้วก็ Face to Friend Help นะคะ มันอาจจะช่วยในเรื่องของช่วงเวลาที่คุณแบบ เศร้าๆ down ๆ ก็อาจจะแบบไป hang out with friends ไปกับเพื่อน ไปลั้นลากับเพื่อนบ้าง หรือว่าเพื่อนช่วยเนี่ยอาจจะหมายถึงในเรื่องของการให้คำปรึกษาก็ได้ เพราะลำพังเนี่ยบางครั้งคุณเองอาจจะ รู้สึกว่าแบบเหมือนอยู่ตัวคนเดียวอะไรอย่างเงี้ย คือถ้าสมมติว่ามีใครสักคนหนึ่งช่วยในเรื่องของการให้คำปรึกษาเนี่ยคุณอาจจะรู้สึกดีขึ้น หรือว่าหาทางออกได้ง่ายขึ้นนะคะ หรือว่าการดูดวงอันนี้ก็โอ้ย อันนี้ก็มีส่วนเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเราดูข้อความที่เขาอยากบอกคุณหรือคุณอยากจะบอกกับเขาเนาะ คืออะไรคะ ขอเวลาค่ะ เวลาที่ยาวนานคือความผูกพันของเรา ใช่จงมั่นใจว่าฉันรักเธอ จงเชื่อในสิ่งที่เธอรู้สึกไม่ใช่สิ่งที่เธอเห็น อาจจะใช้เซนส์สัญชาตญาณของตัวเองเนาะ สิ่งที่เธอเห็นนั้นไม่ตรงกับใจฉัน แสดงว่าการกระทำของเขาที่เขาทำกับคุณมันไม่ได้ตรงกับ สิ่งที่เขารู้สึกกับคุณอะคือเหมือนแสดงอีกอย่างหนึ่งแล้วก็ตรงข้ามกับอีกอย่างหนึ่งนะคะ เธอเข้าใจผิด ฉันมีความสุขทุกครั้งที่ได้คิดถึงเธอ แสดงว่าคุณกับเขาเนี่ยมันมีเรื่องที่เข้าใจผิดกัน แล้วมันมีการแสดงออกที่มันไม่ตรงกับใจนะคะ สิ่งที่เขาก็ตามที่บี้อ่านเนาะ แบบที่เขาเหมือนทำอะไรไม่ได้ ที่เขาแสดงออกแบบเหมือนต่างคนต่างอยู่ ไม่ได้รู้สึกอะไรอะแท้จริงแล้วคือเขาก็คิดถึงคุณเหมือนกันเนาะ เดี๋ยวเรามาดูเพนดูลัมกันนะคะ จะมีหิน2รูปแบบก็คือหินรุ่นเบสิก อันนี้เหลืออย่างละ1นะคะ แล้วก็เป็นหินรุ่น เขาเรียกว่าหินอะไรนะ หินรุ่นเบานะคะ รุ่นเบาน่าจะเหลือ2นะคะ น่าจะเหลือ1เหลือ1แหละนะคะ แล้วแต่คนชอบเนาะ เรามาดูเอานี้หินรุ่นเบานะคะ คำตอบใช่ไม่ใช่นะคะ ให้ตั้งคำถามใช่ไม่ใช่ ใช้พลังงานจิตอาจารย์นะ ใครที่สนใจอยากบูชานะคะ เพื่อเสริมเสน่ห์เสริมความรักนะคะ แอดไลน์มาได้เลยเนาะ อ่ะ ถ้าใช่ซ้ายขวา ถ้าไม่ใช่หน้าหลังค่ะ ถ้าใช่ซ้ายขวา ถ้าไม่ใช่หน้าหลังค่ะ วันนี้พลังงานแบบ เหวี่ยงแรงอยู่เด้อ อันนี้บี้มือนิ่งนะคะ คำตอบคือใช่นะคะ โอเค ถ้าคุณอยากให้เขาเสียดายเรา ถ้าคุณอยากให้เขาแบบเอาเราออกจากหัวไม่ได้อย่างเงี้ย ก็พิมพ์อธิษฐานมาได้เลยนะคะ อุ๊ย แรงมาก พิมพ์อธิษฐานมาได้เลยนะคะ ว่าขอให้เขาเอาเราออกจากหัวไม่ได้ ขอให้เขาแบบลืมเราไม่ได้ด้วย เพราะคลิปนี้คือเขาลืมเราไม่ได้จริงๆเนาะ โอเคนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วย ใครที่อยากปรึกษา อยากซื้อของ อยากเรียนคลาสไหน แอดไลน์มานะคะ บ๊ายบายค่ะ